สวัสดีเจ้าทำอะไรอย่างเจ้า
อ๋อเช็คของครับ
ดูนี่ชุดละ100เอง
เขาเอาไปใส่กระจกข้างบนเนี่ยเขาซื้อไปเยอะเลยเขาชอบไม้เก่า
ค่ะค่ะ อ๋อ
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะเก้าอี้มันจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกแล้วก็จะแถมฟุตสตูลด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋ออลังการ <laughs> โอ้ยเป็นหม้อน้ำ <laughs> ใส่น้ำกิน สวัสดีค่ะวันนี้ป้านายพามาเที่ยวศูนย์หัตถกรรมหมู่บ้านถวายนะคะ อยู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีเครื่องไม้แกะสลักแล้วก็ของพื้นเมือง ที่เป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่ขายนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะว่าเขามีอะไรขายกันมั่งค่ะสวัสดีเจ้าทำอะไรอย่างเจ้า
อ๋อเช็คของครับ
แค่ของส่งแหละ
ครับ
อ๋อ
ออเดอร์ลูกค้าครับ
มีสั่งออเดอร์ออนไลน์ตัวเลย อันนี้เปิดกี่โมงเจ้า
อ๋อร้านผมเปิด9 โมงครับ
9 โมงเนาะจนถึ
แต่ร้านอื่นเปิ้นก็เปิดหลัง
งแรงเลยเนาะ
ครับถึง5 โมงครับ
เจ้าเปิดตึงวันละเจ้า
ครับทุกวันนะครับ
อ๋อเดินพอเนาะ มีของขายนักเลยเนาะ นี่ก็เป็นพวกของแกะสลัก น่ารักมากก็เอาไปตกแต่งบ้าน เนี่ยก็มี น้องเขา request มาเขาขอบอกว่านายพาไปเที่ยว ที่บ้านถวายหน่อยเขาอยากเห็นนะ ก็ป้านายก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะมาหลายวันละพอดีอากาศมันไม่ค่อยดี อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนของอินเดียแดง เอาไปตกแต่งบ้านของตกแต่งบ้านที่นี่นะถ้าเราซื้อของเสร็จแล้ว เขาส่งให้ ถ้าเป็นของใหญ่เขาก็จะมีรับบริการรับส่งให้หมดเลยค่ะ มีออเดอร์ เข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าโทรมาสั่งของได้ แมว โอ้นกฮูกไม่ใช่แมว แต่สวยนะ ว่างๆใครได้มาเชียงใหม่ก็มาเดินเที่ยวดูกันของฝากที่ระลึกเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็ อ๋ออันนี้ที่ครอบอาหารนะคะ
ครับ
จะเอาอาหารใส่นี่แล้วก็ปิดตัวนี้ นะ <laughs> กันแมลงวันเนาะ
ครับ
คุณลุงแพ็คเยอะเลยเนี่ย ส่งไปไหนคะวันนี้
อ๋อส่งไปจีนครับ
ส่งจีนแหละ อ๋อ ออเดอร์มา
ครับ
มันมีเว็บไซต์แหละค่ะ
บะหมี่ครับ
เปิ้นโทรมา
ครับลูกค้า
ลูกค้าเก่า
ครับ
เออ เก่งเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ดูนี่ชุดละ100เอง ฝรั่งเขาชอบนะคะ ฝรั่งมาเมืองไทยเขาจะชอบซื้อ
สวัสดีค่ะ100เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังมาดู
ใช่ค่ะ อันนี้เซลเจ้า
free size แหละ
เจ้า
โอ้งามเนาะ ผ้าฝ้ายผ้าพื้นเมือง สวยดีเนาะ <laughs> อันนี้แล้วแต่ใดค่ะ
ตัวนี้390ค่ะ
อ๋อ มันสองชั้นเนาะ 290 ขายดีก็
เงียบมากค่ะ
<laughs> เงียบเนาะ อันนี้มันเป็นผ้าอะไรผ้าสาลูมัดบัดผ้าย้อมใช่ไหม
ผ้าสลูค่ะ ผ้าสลูชั้นเดียวค่ะ ใช่ค่ะ
อืมสวยดีนะ
ผ้าสลูแล้วก็ย้อมสีค่ะจริงๆก็เป็นสีขาวแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปย้อมสีอันนี้พี่ใส่ได้สบายเลยมันเป็น free size
อ๋อ free size เนาะ
ใช่ค่ะมันเขาตัดเป็นผ้าเฉลียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ้าเฉลียงมันจะเข้ารูปร่างไซส์เราแบบไหนมันก็จะเข้าทรงเราอะค่ะ
ค่ะ อันนี้เราซักแล้วเราก็ไม่ต้องรีดเนาะก็บิดบิดไว้
ไม่ต้องรีดค่ะใช่ค่ะ มันบิดบิดเก็บได้เลยค่ะ
งามทั้งนั้นเลย
อุดหนุนได้นะคะถูกมาก
ค่ะ ค่ะ
ราคาจริงๆอยู่ที่ตัว390อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในพี่เขาเอามาลดราคา
ค่า ค่าตัดก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้นะคะ
สวยดี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดินเล่นดูนะ
ได้ ค่ะ
เอารถจอดตรงนี้เดี๋ยวเขากลับมา
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่มีกระเป๋าด้วยนี่กระเป๋าไทยแลนด์ กระเป๋าละใบเท่าไหร่นะ
100 เดียวค่ะ
อืม
มีลายเยอะนะคะ ร้านใหญ่
<laughs>
มีซิปมีอะไรนะอันนี้เย็บเองค่ะ
เลอเก่งเนาะ <laughs> อันนี้ด้วย
ใช่ค่ะเย็บเอง
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมร้านเดียวกัน
ใช่ค่ะนี่ร้านหนูค่ะแต่อันนี้ร้านพี่เขาฝากไว้
อ๋อจ้ะจ้ะ
ค่ะ เข้าไปชมได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นของที่ระลึกเนาะ
ใช่ค่ะ มีกระโปรงชาวเขาอะไรก็มีนะคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าชาวเขาชุดเดรสชุดเล็กก็มี
อ๋อ อันนี้เป็นช้าง มันเป็นกระเป๋าใส่ตังค์เล็กๆ
ใช่ค่ะแพ็ค100เดียวค่ะ
จ้ะ เอาเป็นทำเป็นของฝากกันเนาะ
ใช่ค่ะ บางทีเอาบางคนก็ไปแจกเป็นของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
งานเกษียณบ้างงานแต่งบ้างงานบุญบ้างงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสวยดี
อันนี้เย็บอันนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นงานเกรดเดียวกับนารยานะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จะเป็นงานฝีมือเนาะเขาทำเอง
เป็นงานฝีมือใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋า เดี๋ยวลองเดินเดินดู ตุ๊กตาก็มี <chuckles> ตุ๊กตาชาวเขาละตัวเท่าไหร่อันนี้
ตัวนี้350ค่ะ
อ๋อ
ถ้าตัวเล็ก250 บาท
อ่า
แขนขาปรับได้หมดค่ะ
ค่ะ
มีลายเยอะค่ะหนูยังไม่ได้โชว์
อืมแขวนไว้ก็สวยเนาะ
อันนี้คุณแม่ทำ
อันนี้อันละเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ อันนี้ชิ้นหนึ่ง390 บาท
อืม
ค่ะทุกชิ้นมีชิ้นเดียวในโลกค่ะอันนี้
สวยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นงานมือเนาะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นงานไอเดีย นะคะมันเป็นปักมือ
ค่ะ มันก็คล้ายๆของอินเดียแดงเหมือนกันเนาะ
อินเดียแดงไม่เหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
เหรอ ไม่ก็พี่ไปเที่ยวมาก็ดูเขาก็จะทำงานฝีมือแบบนี้ประมาณคล้าย
ประมาณอย่างนี้ แบบที่พี่ใส่อยู่ใช่ไหมต่างหู
ๆใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าคนม้งถ้าคนม้งส่วนใหญ่จะเน้นงานปักกับงานพวกงานลูกห้อยลูกปัด
นี่ก็จะร้อย ใช่
แต่ว่าจะเป็นงานปักมือมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ทำด้วยมือนะคะเนี่ยอันเนี้ย
อืมใช่สวยนะคะ
พี่ก็เรียนพี่ทำเป็น
อ๋อ
ทำแบบ ต้องพยายามเหมือนกันนะอันเล็กอ่ะ
อ่า
ใช้สายตาเยอะ
ถัก ก็เหมือนหนูไปลองหัดถักกระเป๋าค่ะ
ค่ะ
ถักกับขึ้นกระเป๋าแล้วหนูก็บอกอ๋อต่อไปหนูจะไม่ไปซื้อหนูจะไม่ต่อเขาละ
ใช่ทำยาก
<laughs> โอเค
อันนี้คู่หนึ่งนี่นะบางที2 วัน
ก็บอกว่าให้เขาไปเถอะ
ค่ะใช่ใช่
เขาไม่ได้อะไรเลยบอกว่าให้เขาไปเถอะบอก
เนี่ย งานฝีมือนี่
ใช่ค่ะ
ทำยาก
ต้องยกให้เขาบอก
ใช่ อันนี้ก็ใส่เศษตังค์ใส่อะไรไหมถ้า
ใส่ผ้าใส่นู่นใส่นี่ค่ะเป็นสร้อยคอเวลาใส่ชุดเดรส
ค่ะ ถ้า ถ้าเป็นของคนอินเดียแดงนะเขาก็จะทำเป็นถุงเล็กๆแบบนี้แล้วเขาใส่ยา
จริงๆเมื่อก่อนใส่ยาค่ะแต่ว่าเราใส่แบบสำหรับแบบใส่
อ่าเอายาใส่ เดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้วเนาะ <chuckles>
ค่ะเอาไว้ใส่เป็นเครื่องประดับไปอะค่ะ
ใช่ โอ้อันนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นของม้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ของชาวม้ง เนี่ยต่างหูก็มี
เป็นผ้าพื้นเมืองบ้านเราเนี่ยค่ะ
ต่างหูสวยๆก็มีอ๋ออันนี้ใส่กล่องทิชชู่ อันนี้ที่ใส่กล่องทิชชู่นี่เท่าไหร่อันนี้อันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ชิ้นละร้อยเดียวค่ะ
อ๋อชิ้นละ100
เป็นผ้าไหมค่ะซักน้ำซักอะไรได้ค่ะ
ค่ะ
ซักแล้วก็เอามารีดรีดมันก็เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำแล้ว
ใช่ใช่ สวยๆแล้วก็เอากล่องทิชชู่เขาใส่ไป
ใช่ค่ะกล่องยาวใส่ไปเลยค่ะ ก็จะมีโรงแรมรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บ้านที่เขาชอบแต่งบ้าน
จ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่กลับมา
แบบไทยๆได้
เดี๋ยวเดินเดินไปเที่ยวตรงโน้นเนี่ยสนใจอันนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะซื้อไปฝาก <laughs> อ๋ออันนี้สำหรับเด็กด้วย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่พันตัวนี้1,700ค่ะ
เนอะ
ใช่ค่ะ มีตัวเดียว
น่ารัก ตัวเดียว ตัวเดียวอันเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่สวยๆทั้งนั้น
ค่ะ มี runner ก็มีนะคะมีแล้วก็มีเป็นพวกผ้าปูโต๊ะ
ขอบคุณ อ๋อจ้ะจ้ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่แวะมา
ได้ค่ะ
จอดรถไว้ตรงนี้เองเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ ค่ะเดินเที่ยวให้
จ้าเดินเที่ยวก่อนเนาะ
ค่ะ
เนี่ยของสวยๆนี่ก็เป็นแกะสลัก
ก็ชมดูค่ะ
ค่ะสวยมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนี้เขาก็เอาสำหรับเวลาเขานึ่งข้าวเสร็จนะทางเหนือเขานึ่งข้าวเขาก็จะมาเทใส่นี่แล้วก็คนคน
เข้าไปใส่กระจกข้างบนเนี่ยเขาซื้อไปเยอะเลยเขาชอบไม้เก่า
ค่ะค่ะ อ๋อเอาแบบ
เป็น ที่เขานึ่งข้าวเหนียว
สมัยก่อนเขาเวลาเขานึ่งข้าวเขาจะมาเทใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็คนคนแล้วเอาไปใส่กระติบใส่กล่อง
ค่ะ ใช่ใช่
นี่ก็เหมือนกัน เขาเรียกอะไรนะ
กว่าเข้า
กวะข้าว <laughs> ขอบคุณมาก
เป็นไม่เอาขาก็มีนะคะแบบเนี้ยค่ะ
อืมเอา
ชมดูเฉยๆก็ได้
ค่ะค่ะเอาไปโชว์ใช่ไหมคะ
เนี่ยอันนี้ที่หูที่เขาเอาแขวนน่ะ
อ๋อค่ะอันนี้กลมเนาะ
กลมค่ะกี่เหลี่ยมอะไรก็มีข้างใน
ค่ะค่ะ
มีหลายอัน
เอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรม
ข้างใน เนี่ยค่ะใช่ใช่
โอ้สวยๆนะ
สวยมากคนอนุรักษ์เขาชอบเขาซื้อไป
ใช่ใช่
จัดดอกไม้จัดผลไม้
เวลา ซื้อแล้วเราก็ส่งชิปปิ้งส่งไปให้อ๋อ
ได้ ค่ะ น้องอยู่ที่ไหนอะ
อ๋ออยู่หางดงนี่เอง
อ๋อส่งได้ค่ะส่งได้
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเอามาทำ YouTube ให้เพื่อนๆเขาดูว่าเขามาเขาจะได้มาสั่งมาซื้อ
อ๋อ ค่ะได้ได้ค่ะ
เนี่ย เพื่อนบางคนเขาอยากเห็นก็บอก
อันอย่างเงี้ยอย่าไปจัดดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะธรรมชาติ
ค่ะค่ะ สวยเนาะอันนี้ก็เป็นครกเนาะ
ค่ะ เป็นครกสมัยก่อนนะ
อืม ครกโบราณเรา
ครกโบราณ
<laughs>
บางบ้านเขามีเขาก็สะสมไว้เก็บไว้คนแก่คนเฒ่า
ค่ะค่ะ สวยมาก เดี๋ยววันนี้เราเอาวางมะม่วง <laughs> สวยเลย
<laughs>
<laughs> วางผลไม้
ใช่
วางของโชว์อะไรได้หมดเนาะ
วางผลไม้ ค่ะ
พี่เปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ก็โอเคเนาะอันนี้เราชื่อร้านอะไรคะ
ดีๆครับวิ่งร้านป้าแดงค่ะ
ร้านป้าแดงนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านป้าแดงกันอยู่โซน4เนาะ
ค่ะ โซนสี่ค่ะ
ค่ะร้านป้าแดงอยู่โซนขอบคุณมากนะคะนี่เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
พาเพื่อนๆมาชม
ค่ะ
ดูติดตาม YouTube ช่องป้านายพาเที่ยวด้วย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะลงให้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะร้านกาแฟเฮือนโบราณนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเขาทำไอน้ำให้เย็น Made to order อ๋อเขารับทำออเดอร์สั่งของ ว้าวดูสิ มีเดินเข้ามาได้ทุกซอกทุกซอย ชั้นบนก็มี เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือจะบ้านเรือนก็จะทำด้วยไม้ค่ะ เห็นไหมคะดูหลังคาอะไรสวย อ๋อ เราเข้าไปดูกัน International Gallery น้ำเข้าไปได้ไหมล่ะ โผล่มาก็เจอ ว้าวสวยมากเลย อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ เอาไปให้บัวขาวขูด <laughs> ว้าว งาน แฮนด์เมดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เขานั่งทำอยู่ข้างหลังบ้าน
ว่างานที่เป็นไม้แบบว่า เก่านำมาปรับปรุงใหม่เนี่ยก็จะมีแค่อย่างละหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นงานผ้างานเบาะอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีสต็อก
ค่ะค่ะ
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะเก้าอี้มันจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกแล้วก็จะแถม
ค่ะ
footstool ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อนี่นะ
ใช่เราจะมีโปรโมชั่น
อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ชุดนี้ ถ้าลำพังเก้าอี้จะ25,000ค่ะแต่ได้แถม footstool ด้วย
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่อยากได้ footstool ลูกค้าซื้อเป็นเก้าอี้เดี่ยวได้
อ๋อ
ค่ะแล้วเดี๋ยวลดให้นิดหน่อย
โอ้ค่ะ
ค่ะ
สวยมากเลยเนาะ
ค่ะที่ร้านจะแบบสีสันสดใสแต่งของได้ทั้งบ้านเลยค่ะ
ค่ะค่ะอันนี้เรารับส่งให้ด้วยใช่ไหมบริการส่งให้ด้วย
เรามี อ่ะใช่ค่ะลูกค้าบ้านอยู่ไหนคะ
อ๋อพี่อยู่เชียงใหม่เนี่ยค่ะ <laughs> เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่สบายเลย ส่งให้ได้ค่ะลูกค้า
ก็เผื่อเพื่อนๆเขาดู YouTube เขาต้องการจะสั่งซื้ออะไรให้ก็มาได้เนาะ
อ๋อ ได้เลยค่ะร้าน NK บ้านถวายนะคะ
อะไรคิดว่าเปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันค่ะ
โอเคสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเขาสนใจเขาจะได้มา
ได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตันขอแนะนำเพิ่มก็คือว่าที่จริงอ่ะเรามีสองร้าน
ค่ะค่ะ
ค่ะจะมีร้านที่อยู่ฝั่งถนนเส้นหลักอะค่ะก่อนจะเข้ามาถนนเส้นนี้เนาะเดินออกไปปุ๊บแล้วก็ลูกค้าข้ามสะพานไปนิดนึงแล้วก็จะเห็นป้ายสีส้มๆอะค่ะเหมือนร้านนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ที่นั่นมีร้านกาแฟด้วยนะคะเผื่อแวะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวแวะไป
ค่ะยินดีมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
มันมีด้านในด้วยนะคะใช่ลูกค้าเดินชมได้ไหนๆก็มาแล้ว
มีข้างในด้วย อ๋ออันนี้ก็เป็นของส่วนใหญ่ก็จะมาจากอินเดียทั้งนั้น
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อค่ะ ขายดีไหมคะช่วงนี้
ขายดีค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ว้าว อย่างว่าดูผ้าแล้วแบบ
ค่ะงานผ้าตัวนี้เป็นผ้าพันคอก็ได้ค่ะแล้วก็จะทำเป็น runner ก็ได้
สไตล์ ก็เป็นผ้าไหมไหมคะผ้าไหมหรือเปล่า
ค่ะเรามีทั้ง cotton แล้วก็ไหมค่ะ
ค่ะ โอ้ข้างในก็เยอะ
ใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นดูพรมนั่นน่ะ ว้าวอลังการ
ช่วงนี้ลูกค้ามาได้จังหวะเลยเรามีของใหม่มาลง
<laughs> ค่ะ
ใช่
โอ้เก้าอี้พวกนั้น
เรามีคอนเทนเนอร์ตู้ใหม่เพิ่งมาลงค่ะเมื่อช่วงต้นเดือน
ค่ะ โอ้ยดูสิ ฝีมือเขาดีมากเลยเนาะ ดูสิ นี่ครอบครัวใหญ่เลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะและเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเข้ามาเที่ยวอีก
ค่ะขอบคุณ ได้เลยค่ะพาเพื่อนๆมาด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมแวะไปร้านนู้นนะที่นู่นจะมีห้องพรมแยกพิเศษด้วยค่ะลูกค้า
ฝาก ค่ะค่ะ ฝากดูช่องป้านายพาเที่ยวเดี๋ยวสักวันสองวันก็ลงละ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวใน
แล้วก็เพื่อนๆ
YouTube ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นอ๋อโอเคป้านายพาเที่ยว
YouTube ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณที่แวะมาค่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนๆชมกัน ดูสิ ว้าว สวยนะคะ เนี่ยร่มก็ร่มอินเดีย อันนี้เขาก็อยู่ในศูนย์หัตถกรรมเลยนะ เห็นไหม ดูชื่อ NK บ้านถวาย International นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็เดินไปดู ที่อื่นอีก มีน้องแมวแกะสลักด้วย <laughs> น้องแมวขายอะไรฮะ เฮ้ยแมว อ๋อเขาเป็นแมวเขาขายของแมว <laughs> ร้านเกี๊ยวซ่าสวัสดีค่ะ โอ้ยแมวสวยๆ <laughs> น้องแมวเป็นเจ้าของร้านแมว <laughs> น้องแมวขายของแมว นี่ชื่อร้านไม้เงินไม้ทองสวัสดีค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ นี่ก็เป็นพวกแจกัน อ๋อครอบครัวแมว เขามีเก้าอี้เล็กๆนั่งเลยนะคะเนี่ย เก้าอี้ไปให้เด็กๆนั่ง นี่เห็นไหมเป็นโต๊ะ เด็กๆชอบอะเนาะ เจ้า เดี๋ยวนี้ มีพัด อันนี้ก็จะเป็นหวาย ชื่อร้านอนุสิน มาเที่ยวดูนะคะ นี่ทำเป็นโคมไฟสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อ๋อ นี่ไงที่เขาเอา ทำไอ้ตะเกียงแล้วก็เอาวาง หวายนี่ทนนะคะ ใครอยากเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ก็มาเที่ยว <laughs> ก็คนชาวต่างชาติเขาต่างประเทศเขามาเที่ยวเนี่ย เขาชอบเขาก็สั่งซื้อเราไม่จำเป็นต้องหิ้วขึ้นเครื่องนะ เราก็สั่งเดี๋ยวเขาก็ส่งทางเรือไปให้ มันก็จะมีศิลปะล้านนา ล้านนาผสมผสานกับพม่าด้วยนะ โอ้ยเป็นหม้อน้ำ <laughs> ใส่น้ำกิน เอาน้ำใส่หม้อนี้จะเย็นนะคะ คนสมัยก่อนเขาไม่มีตู้เย็นเขาก็ใช้หม้อน้ำนี่แหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาเดินดู
เดินดูเจ้า เข้าไปดูตังในเจ้า
เจ้า อ๋อ ข้างใน
ตังในก็มี
โอ้โห สวยมากเลย
อย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า อันนี้เป็นอะไรอย่างจะเป็น
อันนี้เป็นผักตบเจ้า
อ๋อ ผักตบใช่ป่ะ มันเขาว่าบัวลอยอะเนาะ
เจ้า
ตบ โอ้
ที่มันอยู่ในคลองน้ำตามกรุงเทพที่เป็นฝูงเป็นฝูงนะเจ้า
เจ้าเจ้าแล้วเอามาทำนี่เนาะ
เจ้าเพื่อนเอากระแก่ คัดคัดคัดออกตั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 กแหละ
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเนาะ บ้านเฮาเป็นห้องว่าแหย่งเนาะ
แย่งจางเจ้า
แหย่งจางเนาะ
เจ้า
ดูสิ
อันนี้แต่15,000เจ้า
นี่นะ อันนี้ถูกกว่าเนาะ
อันนี้นั่งเจ้านั่ง
แต่อันนี้นอนได้เนาะ
นี่นอนได้
อ๋อ อันนั้นพับได้นะคะอ๋อ
เจ้าพับได้เจ้า มีเก้าอี้8ตัวเจ้าหัวท้ายจะมีอาร์มเจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนๆว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนกะคะ
อ๋อ ร้านดาวแฮนด์เมดเจ้าอยู่โซน99เจ้าของบ้านถวายเจ้า
แต่หมู่บ้านหัตถกรรมถวายเนาะ
เจ้า
เนี่ยก็มาอุดหนุน ใครดูแล้วก็มาอุดหนุนชาวบ้านถวายเราเนี่ย สำหรับวันนี้ทริปเที่ยว หมู่บ้านหัตถกรรม บ้านถวายก็ป้านายก็พาเที่ยววันนี้ ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องป้านายพาเที่ยวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ